นี้นะครับผมจะมาพาทุกคนเนี่ยไปลองทำอินเทอร์เน็ตฟรีผมไปรวบรวมมาจากเว็บไซต์ต่างๆมารวมทั้งหมดได้ 18 ตัว แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเขาบอกว่าเป็นรหัสเน็ต1กิกะไบต์1วันนะครับดูซิว่าได้หรือเปล่านะฮะเฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel ช่วงของมันลองได้นะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้จัดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนเนี่ยไปลองทำอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับทุกคนซึ่งผมไปรวบรวมมาจากเว็บไซต์ต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งหมดได้ 18 ตัวนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปสมัครได้ที่รหัสไหนนะเพราะว่าผมยังไม่ลองนะปกติแล้วเวลาผมทำคลิปเน็ตฟรีใช่ไหมผมก็จะลองทำก่อนนะครับลองสมัครนู่นนี่นั่นให้ทุกคนดูก่อนนะแต่วันนี้ยังไม่ลองเลยนะครับเดี๋ยวเอามาเป็นแบบตรงนี้เลย challenge นะครับไม่รู้ว่า18ตัวตรงนี้จะมีตัวไหนที่ได้ไหม18ตัวอาจจะได้ตัวเดียวหรือ18ตัวอาจจะไม่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Mefong Channel นะครับมาดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมจะต้อง เช็คยอดเงินให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าผมไม่มีเงินนะไม่มีเงินจริงๆนะเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตตรงนี้ก็ขึ้นเห็นไหมครับลงชื่อเข้าเครือข่ายมันไม่มีเงินนะผมน่าสงสารนะยุคโควิดแบบนี้ใครเขาจะมีตังค์กันหรอ โอเคครับกดเช็คเงินนะดอกจัน101ดอกแล้วก็สี่เหลี่ยมครับ เช็คยอดเงินนะครับแน่นอนไม่มีอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ0 บาท 0 สตังค์ชีวิตเศร้า นะฮะแล้วต่อไปครับเป็นการเช็คโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ของ dtac เด้อ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับหลังจากที่เราเช็คทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะบอกว่า เดี๋ยวนะ ซิมของคุณนะครับไม่มีโปรโมชั่นใดๆนะครับโอเคนะครับไม่มีโปรโมชั่นนะครับทุกคน โอเคเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะ ทีนี้ทุกคนครับก่อนที่จะทำการสมัครผมจะบอกว่าคนที่จะสามารถใช้เน็ตฟรีได้นะครับมี3เงื่อนไขดังนี้นะครับ ข้อที่1เงื่อนไขแรกนะครับคุณจะต้องเป็นสมาชิกของ dtac นะครับเกินกว่า3เดือน 2คุณจะต้องเคยเติมเงินเข้าระบบนะฮะอย่างน้อยๆ300 บาทและก็ข้อที่3นะครับซิมของคุณต้องเป็นซิมแบบระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับแบบรายเดือนทำไม่ได้นะจ๊ะ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารหัสในการสมัครมีอะไรกันบ้างครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการสมัครตั้งแต่รหัสแรกไปถึงรหัสที่18นะไม่รู้ว่าจะได้ที่ตรงไหนถ้าได้ตรงไหนผมหยุดเลยนะครับทุกคนโอเคนะไป let's go รหัสแรกนะครับดอกจัน103ดอกจัน150แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับเขาบอกว่าเป็นรหัสเน็ต1กิกะไบต์1วันนะครับดูซิว่าได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะมันจะปังแต่รหัสแรกเลยเหรอ เดี๋ยวรอเขาบอกว่ารอข้อความสักครู่หนึ่งนะครับเฮ้ยมันใช่อ่ะมันจะมาปังแต่รหัสแรกไม่ได้นะ คลิปถือว่าจบไวคลิปผมไม่ถึง10 นาทีนะ ได้ไหม เอ้าได้ครับทุกคน เริ่มใช้โทรทุกเครือข่ายวินาทีละ 1.5 สตางค์ไม่รวม VAT นะครับเอาเฮ้ยเรามันเสียตังค์ไว้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยมเฮ้ยตายตายตายคลิปผมจะจบตอนนี้ไม่ได้นะ นะฮะเมื่อกี้ได้เป็นโทรฟรีมาเฉยนะครับ แต่ไม่ได้เน็ตหรือเปล่าเดี๋ยว ดูนะครับคุณไม่มีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต <laughs> เฮ้ยแล้วมันเล่นเน็ตได้เปล่าวะแต่ได้โทรฟรีมาเฉยเหรอ ได้โทรฟรีไงหรือมันกลายเป็นว่าผมเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเลยวะทุกคน โหเล่นเอาแต่แบบรหัสแรกเลยเหรอเนี่ย ไม่ได้นะใช้เน็ตไม่ได้นะครับทุกคนแล้วเหมือนกับว่า ผม เริ่มใช้โทรทุกเครือข่ายวินาทีละ 1.5 สตางค์เอาเฮ้ยผมกลายเป็นว่าผมเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักไปเลยนะครับทุกคนรหัสนี้ไม่ work นะฮะดอกจัน103ดอกจัน150นะครับที่เขาบอกว่าแจกเน็ต500เมกะบิตนะครับทุกคนไม่แจกแล้วจ้าเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักผมไปเลยนะฮะ ก็โอเคครับตามนี้นะครับทุกคนใครจะลองดูของผมก่อนนะบอกแล้วเป็นหนูทดลองให้นะครับวันนี้นะมาต่อกันที่รหัสที่2ครับดอกจัน399นะฮะดอกจัน19สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะฮะมันจะมีรหัสเน็ตฟรีสักอันไหมเนี่ยสาธุสาธุมีเถอะมีเถอะ ขอโทษค่ะกรุณาตรวจสอบเวลาเริ่มรับสิทธิ์นะฮะได้ที่ www อ่ะไม่รอช้าไปก็ต่อครับดอกจัน399ดอกจัน55สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ <laughs> จะมีรหัสเน็ตฟรีสักอันไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับรหัสที่3ก็ยังไม่ได้รหัสที่4ดอกจัน399ดอกจัน103สี่เหลี่ยมโทรออก ไปเรื่อยๆนะครับไปต่อกันเรื่อยๆนะครับไม่ได้นะฮะรหัสที่5ครับดอกจัน399ดอกจัน112สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ ไม่ได้อีกนะฮะต่อไปดอกจัน104ดอกจัน10สี่เหลี่ยมโทรออกครับ ผมว่าเงียวไม่ได้แน่นอน ระบบกำลังดำเนินการกรุณารอ SMS สักครู่เอาเฮ้ย รหัสที่เท่าไหร่เนี่ยขอโทษค่ะคุณมียอดเงินได้เพียงพอแสดงว่าเสียเงินนะครับทุกคนอันนี้เสียเงินนะฮะเอารหัสที่6ก็ดอกจัน104ดอกจัน10ใช่ไหมเมื่อกี้ผมกดไป เสียเงินนะครับใครอย่าเผลอไปกดเข้าเชียวนะฮะ ต่อไปครับดอกจัน170ครับดอกจัน01สี่เหลี่ยมโทรออกครับ มากันรัวๆมากันรัวๆฮะ เปิดให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2563 อ้าวหมดอายุไปนานแล้วนี่โอ้โหตายแล้วใครหลอกวะเนี่ย นะดอกจัน222ต่อไปครับดอกจัน8สี่เหลี่ยมโทรออก รหัสที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7รหัสที่8แล้วนะครับไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะครับเอารหัสที่9ครับดอกจัน222ดอกจัน6สี่เหลี่ยมโทรออก ยาวๆกันไปเลยนะครับจนกว่าจะครบ18รหัสนะวันนี้ไม่ได้อีก โอเคครับดอกจัน399ดอกจัน89สี่เหลี่ยมโทรออก ไม่ได้อีกนะฮะ ดอกจัน399ดอกจัน98สี่เหลี่ยมโทรออก ดูซิว่ามันจะได้รหัสไหนนะครับทุกคนไม่ได้อีกนะฮะ ดอกจัน399ดอกจัน110สี่เหลี่ยมโทรออก มันเป็นไรไหมเนี่ยมันจะเป็นไรไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะบล็อกซิมผมไหมเนี่ย ยังไม่ได้นะครับดอกจัน399ดอกจัน115สี่เหลี่ยม โทรออก เนี่ยผมว่านะแหกตาผมแล้วแหกตาผมแล้วแน่ๆฮะดอกจัน399รหัสใหม่นะครับดอกจัน121สี่เหลี่ยมโทรออกครับ โอ้โห ไม่ได้นะฮะ ดอกจัน103อันนี้โปรโมชั่นหลักอีกปะเนี่ยดอกจัน103เนี่ย มันคล้ายๆโปรโมชั่นหลักกันเนี่ยอะแต่ผมยินดีเป็นตัวทดลองให้นะครับ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเอาดิเอาดิ เฮ้ย ได้แฮะ ขอโทษค่ะมียอดเงินคงเหลือโอ้โหไม่ได้ครับทุกคน คือมันก็เสียเงินอยู่ดีนะ เสียเงินอยู่ดี นะต่อไปครับดอกจัน104ดอกจัน8เดี๋ยวก่อนนะ850สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ อันนี้เขาบอกเน็ต4กิกะไบต์30วันนะฮะ โปรโมชั่นนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับไม่สามารถใช้งานได้ ใกล้หมดแล้วนะเหลืออีกแค่1 2รหัสเท่านั้นนะครับถ้าไม่ได้2รหัสนี้คือแบบเจ๊งบงแล้วนะ เน็ตฟรีถ้า18รหัสไม่ได้แล้วนะ โอเคครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วก็เดินทางมาถึงรหัสสุดท้ายนะครับทุกคนถ้าไม่ได้วันนี้คือไม่มีเน็ตฟรีเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ซิมของผมนะครับจากตอนแรกโปรโมชั่นโทรดีๆอยู่แล้วนะตอนนี้กลายเป็นโทรนาทีละ1.50 บาทไปแล้วนะครับ มารหัสสุดท้าย ดอกจัน399ดอกจัน209สี่เหลี่ยม นี่นะฮะรหัสสุดท้ายนะทุกคน มา3 2 1ไป เฮ้ยขอโทษค่ะกรุณาตรวจสอบสิทธิ์นะ ก็เป็นอันสรุปว่า18รหัสที่ผมได้มานะครับทุกคนไม่ได้เลยนะเน็ตฟรีไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับแถมมี1รหัส เปลี่ยนโปรโมชั่นหลักผมไปอีกพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับนี่แหละผลของการแบบไปเอารหัสมั่วๆนะจากที่อื่นมาแบบโดยไม่ได้กลั่นกรองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ไม่น่าลองนะใครดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับอย่าไปลองกดเด็ดขาดนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าการที่เรามากดรหัสมั่วๆแบบนี้เนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยเสียเงินย้อนหลังได้นะครับแล้วตอนนี้โปรโมชั่นหลักของผมก็ได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยที่ผมก็เอ้ยอหย่างวะกูยังไม่ได้อยากเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักกูเลย นะก็เป็นรหัสฟรีที่ถ้าคุณไปเจอที่ไหนก็ตามแต่นะครับรหัสแบบนี้กดแบบนี้นะครับผมลองมาให้คุณแล้วนะครับมันไม่ได้นะครับแล้วผมไม่ได้เป็นสมาชิกแบบ เพิ่งเป็นอ่ะ 2-3 เดือนสมมติไหร่นะผมเป็นสมาชิกของ dtac มา12 ปีนะครับทุกคน12 ปี 5 เดือนนะ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้นะครับทุกคนมันไม่ได้นะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะฮะถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าน่าจะได้อะไรเยอะแยะนะครับทุกคนอย่าไปหลงกลนะครับเพราะบางทีเป็นรหัสที่เสียเงินนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนชอบใจนะอยากให้ผมทำอีกนะครับอยากให้ทดลองเรื่องอะไรก็ตามแต่นะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนทำไมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงมา ทำคลิปแนวนี้ว่าอะไรเงี้ยคือหมดแล้วนะฮะที่แจกเน็ตฟรีที่ผมไปกลั่นกรองมาให้ทุกคนนะคือมันค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะฮะเน็ตฟรีที่อยู่ในช่องผมนะฮะผมบอกเลยผมลองแล้วทุกอันทุกตัวนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะฮะเน็ตฟรีของผมผมลองทุกอันหมดแล้วนะฮะไม่มีการที่จะเรียกเก็บเงินแน่นอนถึงแม้มันจะหมดเขตแล้วมันสมัครไม่ได้แล้วอะไรก็ตามแต่ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะแต่ไม่มีการเรียกเก็บเงินย้อนหลังแน่นอนถ้ามาจาก Mefong Channel นะครับก็ผมไม่ได้บัฟช่องอื่นนะแต่หมายถึงว่าผมกลั่นกรองมาแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ Mefong Channel นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดชอบช่องเราถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ แน่ลืมกดหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe